สวัสดีครับททบ 5 HD1 ขอนำคุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกวันนี้เป็นเกมที่สนามกีฬาบุญยจินดาโปลิศเทโร FC เปิดบ้านเจอตราด FC
มังกรโล่เงินนะครับวันนี้เนี่ย เล่นในบ้านครับอยู่อันดับ 11 ครับ 15 นัดมี 19 คะแนนนะครับส่วนตราด FC ช้างขาวเจ้าเกาะมาเยือนวันนี้มาในอันดับบ๊วยเลยนะครับอันดับ 16 ครับ 15 นัดมีเพียง 7 คะแนนนะครับและนี่คือผังการเล่นของตราด FC ครับมาในระบบ 4-3-3 ครับส่วนโปลิศเทโรครับ 4-3-3 เช่นเดียวกันนะครับ
เอาละครับตอนนี้เขาดาวครับที่สนามกีฬาบุญยจินดาฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกในช่วงเย็นวันอาทิตย์เริ่มแล้วครับผู้ตัดสินคุณไพศาลนะครับเป่าเริ่มเกมครับโดยเจ้าถิ่น ทีมมังกรโล่เงินโปลิศเทโร FC ครับอยู่ในชุดเก่งครับเสื้อแดงดำนะครับกางเกงดำบุกจากซ้ายไปขวาครับในขณะที่ผู้มาเยือนครับช้างขาวเจ้าเกาะตราด FC ก็อยู่ในชุดสีเหลืองล้วนครับสุพจน์เข้ามาตรงกลางอุ้ยโดนจิ้มจังหวะนี้ต้องเป่าแล้วละครับไปอัดหนักเลยครับจังหวะนี้
ชมพูแสงโพครับ ถึงบอลช้ากว่าแล้วโดนเหลืองไปเลยครับ เนี่ยจังหวะนี้ครับ คือเฮสถึงบอลก่อนนะครับชมพูมาทีหลังก็โอ้โหยกเท้าสูงถึงหัวเข่าเลยครับ
สรรเสริญลิมวัฒนะจะเปิดเข้ามา เปิดด้วยขวาหยอดเข้ามาจะให้กับโจนาธานเฮสเกรกยังมาช่วยแล้วกดซ้ายลูกนี้เอาเรียบร้อยไปแล้วครับโอ้โหเริ่มเกมมา7นาทีเศษนะครับเป็นกัปตันทีมครับพรปรีชาจารุนัยครับยิงให้กับตราดบุกนำไปแล้วครับ
ดูอีกครั้งครับจังหวะเปิดเข้ามาของสรรเสริญครับ บอลที่มงสกัดของเกรกฮูล่าเนี่ยมันมาเข้าทางแล้วซ้ายตรงนี้ไม่ต้องจับเลยครับโอ้โห ส่งเข้าประกวดประตูยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ได้เลยครับ เต็มข้อเลยครับตรงนั้น 1-0 ครับตราด FC ออกนำโปลิศเทโรไปแล้วครับจากคนนี้ครับพรปรีชาจารุนัย
เอาครับเคลียร์ครับ 1-0 ครับผู้มาเยือนช้างขาวเจ้าเกาะบุกนำแล้วครับถือว่ามีประตูเร็วเลยครับคู่นี้ที่สนามกีฬาบุญยจินดา เอกชัยสำเร เอกชัยเปิดเข้ากลางแล้วไหลมาถึงธีรเทพโอ้มีโอกาสกดเสาแรกครับแม่แต่ว่ายังเซฟได้ครับทศพรศรีเรือง
ได้ลองส่องดูบ้างครับบริเวณกรอบเขตโทษเลยครับบอลจากขวาครับเอกชัยเปิดเข้าไปแล้วบนเส้นเลยครับยิงด้วยขวาตรงนี้ฉลับแต่ว่า บอลมันไม่ได้หนีตัวทศพรศรีเรืองครับก็พุ่งไปตะครุบไว้ได้ครับ
เรามาครับทางซ้ายบรรจงเปิดมาเอาแล้วดรากันบอสโควิดเข้าซ้ายครับโอ้โหครับยิงลูกนี้ข้ามคานครับ
โอ้โหโบเล่ครับจังหวะนี้นี่ ดูครับบอลจากซ้ายครับชมพูแสงโพแล้ว จับลงด้วยขวากดด้วยซ้ายเนี่ยครับเหมือนจะฟ้องผู้ตัดสินว่ามีสถาพรแดงสีมาบีบเขาแล้วจะเป็นลูกฉลับนี่ครับ แต่น่าเสียดายมากครับลูกยิงของดราก้อนบอสโกวิดครับ
โจนาธานเฮสลูกนี้ยิงโอ้ยแล้วข้ามคานครับแม่ต้องถอยแบบ ไวๆเลยครับประสิทธิ์พดุงโชคครับ
แตะพ้นครึ่งสนามมาเงยหน้าเห็นประสิทธิ์ออกมาไกลนี่ขอลองสักนิดครับ แม่ นี่ครับมองก่อนแล้วครับพอเห็นว่าออกมาไกลจากเส้นนี่ลองตักดูครับแต่ว่ามันแรงเกินไปครับ
ดราก้อนบอสโควิดแล้วทะลุมาจังหวะนี้เกรกคูล่าเอาละครับในกรอบเขตโทษแล้วล็อกเข้าซ้ายโอ้โหคือพอล็อกไปปุ๊บมันไปเข้าทางของสุทธินันท์ครับเคลียร์ทิ้งออกมา
ดูครับไม่ล้ำหน้าครับ แล้วจังหวะโอ้โหต้องชมครับวิทยามูลวงครับที่ตามไปลูกนี้ไปช่วยไว้ได้นี่ครับจังหวะที่เกรกคูล่าจะล็อกแล้วไปโดนวิทยาก็
ธีรเทพเปิดด้วยซ้ายเข้ามายังเข้ามือของทศพรครับและผู้ตัดสินนะครับ คุณไพศาลเบนเคมอาลีครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับเป็นทีมเยือนนะครับตราด FC บุกมานำโปลิศเทโร FC 1-0 ครับ
และทีมเยือนจะตรึงสกอร์หรือบวกสกอร์เพิ่มได้หรือเปล่าครับเกมเริ่มแล้วครับที่สนามกีฬาบุญญจินดาในครึ่งหลังครับ
จะต้องดูว่าจะขยับอย่างไรหรือไม่นะครับ ทั้งสองฝั่ง ดวลกับวิทยามูลวงศ์แล้วล้มลงตรงนี้เกรกจะลุกโอ้โหเนี่ยครับคือพอลุกช้านี่สถาพรมาเคลียร์เลยครับและพยายามจะโวยไปถึงผู้ช่วยนะครับ
วิทยามูลวงไปเนี่ยครับ แล้วล้มลงไปเนี่ยเจ้าตัวฟ้องว่าเหมือนโดนดึงตรงนี้หน่อยนึงครับโอ้โห แม่วิทยาแกก็เก๋าเลยครับ
โอ้โห
โอ้โหเกรกแกยั่วเลยครับ
โอ้ยแล้วแม่นกับริคาโดซานโตสแล้วโดนยันเข้าไปครับผู้ตัดสินเป่าให้ครับไปแซคคอนนี่ครับ
แล้วมาอีกเหลืองหนึ่งครับไอซัคฮอนนี่ครับ โอ้ลูกนี้นี่เข้าปั๊มหนักเลยครับ จับลงเนี่ยพักอกนิ่งแล้วครับแล้วจังหวะจะเปิดโอ้โหเจอวางลูกนี้ก็หมุนคว้างเลยครับริคาโด ด้วยขวามาตรงนี้
กิรติเขียวสมบัตินะครับแต่ว่าฝั่งนี้เป็นเอกชัยสำเรอุ้ยและไอแซคคอนนี่แม่มงแล้วตวัดยีทีกิรติครับ <laughs> แต่ว่ายังติดอยู่ที่ทศพรศรีเรืองครับ
ตั้งเข้ามาให้เพื่อนนี่ครับเอกชัยสำเร็จครับเปิดมาบริเวณจุดโทษครับไอซัคฮอนนี่มงแล้วกิรติได้ยิงตรงนี้นี่โอ้โหต้องชมทศพรศรีเรืองครับ20 นาทีสุดท้ายแล้วนะครับที่สนามกีฬาบุญญจินดาครับ
โอ้โหมงคล เจอกับธีรเทพครับคือจะว่าไปก็รุ่นราวคราวเดียวกันแล้วครับแต่ว่ารีซอร์เป็นพี่นะฮะ
ใช่ครับ
<laughs> เล่นง่ายๆกับมงคลอู้แล้วดูชมพูแล้วชมพูนี่มีเหลืองอยู่แล้วด้วยครับ โอ้โหต้องรีบเดินออกไปเลยครับผู้ตัดสินว่าไงครับอู้ถ้าควักมาแบบนี้ครับ
โอ้โห นี่ครับดูจังหวะบอลลูกนี้ไม่มีอะไรเลยครับชมพูแสงโพแกใจร้อนเกินไปครับ แล้วมาไม่เจอบอลแบบนี้นี่โอ้โหมันก็ชัดเจนเลยครับ เป็นใบเหลืองที่2ของเจ้าตัวครับ ก็ ประเดิมสนามกับทีมใหม่ด้วยการโดน2ใบเหลืองเป็นใบแดง
ก็คือชัดเจนแล้วครับ
นี่ครับเจ้าตัวก็ต้องโอ้โหดู
แล้วดูครับดูสายตาโค้ชโอ้น่ามีแตะนิดนึง
ก็ว่ากันไปครับ
ตอนนี้ทดครบ5นาทีไปแล้วนะครับที่สนามกีฬาบุญญจินดานั่นแหละครับและผู้ตัดสินคุณไพศาลเบนเคมอลีครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นผู้มาเยือนครับตราด FC บุกมาชนะโปลิศเทโร FC ไป1-0ครับ
จากประตูของคนนี้ครับพรปรีชาจารุนัยในนาทีที่7นะครับ